สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อทั้งเธอและฉัน
บายดีพบกับ
ร่วมสร้างสัมพันธ์ไทยลาวให้แน่น
แอล ที Vision ลาว พบผู้ป่วยไข้เลือดออกลดลงเป็นครั้งแรก ประเทศลาวได้พบผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกลดลงในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาครับ หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทม์ครับได้รายงานว่าในปัจจุบันนี้ครับทางกระทรวงสาธารณสุขของประเทศลาวครับได้ตรวจพบผู้ป่วยไข้เลือดออกจำนวน สี่ร้อยยี่สิบแปด รายเลยนะครับ ลดลงจากช่วงเดือนก่อนของปีเนี่ยซึ่งตรวจพบผู้ป่วยสูงสุดถึง หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด รายครับ จำนวนของผู้ป่วยไข้เลือดออกของลาวลดลงด้วยความพยายามของภาครัฐบาลที่มุ่งมั่นจะปราบปรามการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสและเพิ่มความตระหนักรู้ในหมู่สาธารณชนเกี่ยวกับวิธีการป้องกันยุงกัด กระทรวงสาธารณสุขได้สนับสนุนประชาชนขจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงรอบบ้านและสถานที่ทำงานเพื่อช่วยยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกซึ่งเป็นการป้องกันระยะยาวและส่งเสริมการต่อสู้กับโรคครับทั้งนี้ครับชุมชนควรรักษาสภาพแวดล้อมให้สะอาดดำเนินการทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อขจัดยุงและก็ตัวอ่อนของยุงโดยกระทรวงได้เพิ่มการตระหนักรู้ของสาธารณชนเกี่ยวกับปัญหานี้ซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลักในการลดการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกนะครับครับสำหรับโรคไข้เลือดออกนี้นะครับก็อยากจะให้ทางพี่น้องชาวลาวนะครับได้ตระหนักให้มากๆได้รู้มากๆนะเขาเรียกภัยเงียบนะที่เข้ามาสู่ชีวิตของมนุษย์นะครับอย่ามัวแต่ห่วงของเรื่องโควิดมากเกินไปจนลืมเรื่องของยุงลายนะครับ อันตรายถึงชีวิตครับ
ชม LT Vision
พบกันได้ใหม่ในครั้งหน้ากับ LT Vision
ฝากกด ตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
บายดี